เอาละพร้อมหรือยัง
พร้อม
จันเจ stream ใน YouTube ครับ
ไม่ใช่ครับใน
เดี๋ยวน่าจะ
Facebook ใน Facebook
เดี๋ยวน่าจะใกล้โดนแฮกละ
ไปเล่นจองยูทูบยูทูบไปเล่น
ใน Facebook เออไอแวนจอง
คริปโตเคอเรนซีบิตคอย
พี่จันเจบินแอมเพอร์เซอร์
เอาละ
มามามา
มาเย้
ไปลุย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 
กูที่หนึ่งว่ะมานะ
ยัง
เฮ้ยกูเข้าแล้วเฮีย
<laughs> เฮ้ยกูอยู่หน้ากูอยู่หน้ากูอยู่หน้า
เฮ้ยกูอยู่หน้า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 
กูอยู่หน้ากูอยู่หน้าครับ
ไปก่อนนะไปก่อนนะไปก่อนนะทุกคนเออโหดึงด้วยโอ้โหพวกรู้ดีพวกรู้ดีพวกรู้ดี
ลำดับที่สอง
พวกรู้ดี
โอเค
โอ้
โอ้โห
ลุยไปได้ไกลๆไปให้ที่สุดเลยพวกเรา
โอเค โอเค
ไปไปไป
รู้เรื่องโอเค
ไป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 
ไหวไหว
ลุยกันเลยพวกเราโอ้ย
เฮ้ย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  ไม่ดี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 ตั้งใจเล่นกูตั้งใจเล่นอยู่
ขอให้เข้าให้ได้ก็พอจังหวะเนี้ย
อุ้ย โอ้ย
ที่สี่เหรอวะเพื่อน ทำไมมึงหนูบอย่างวะเพื่อน
เข้าเข้าเร็ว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 ไอ้เหี้ยดวงกูแย่ว่ะรอบนี้
เวนเข้าเดียว
โอ้เชี่ย
มาแล้ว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 
ไอ้สัตว์หมอ
มาแล้วมาแล้ว
หมอเป็นไงบ้างหมอ
เวนเวนเข้าดิเวน
ทำไมอยู่ปัญหาลุย
แล้วแล้วแล้ว
ฉันจะไปฉันจะไป
หมอ
ไปไปไปแล้วจะเข้าแล้วจะเข้าแล้วพวกเราเข้าหมดแล้ววู้ฮู้ไป
หมอ โอเค
คุณนึกว่ากูจะไปตั้งแต่รอบแรกแล้ว
เฮ้ยบูลลี่ทั้งห้องเลยวะ
เฮ้ยมันไก่กรุ๊กเลย
เกินไป
เออพวกนี้มันกูรู้เลย ที่ต้องระวังมีแค่ไอตัวซูเปอร์แมนขวาบนอ่ะเห็นไอตัวชุด
เกม โอเคอ่าน
ไม่ปิดพัดลมดิหนาวอ่ะ
ซูเปอร์แมนปะ
ซูเปอร์
มือสั่นว่ะ
กางเกงดำอ่ะ
แมนเหรอก็ดึงก็ดึงแม่งดิ
เฮ้ยกูมือสั่นว่ะ โอ้โห
โอ
โอเ
ด่า
้ไอเหี้ยไอไอจานเจ
ค สบายสบายเลยปะ
ไอจานเจมึงจำได้ปะกูถามจริงๆถ้ามึงจำไม่ได้กูจะไปล่อคนอื่น
เอ่อจำได้จำได้
มึงเราช่วยกันจำไหม
เฮ้ยมันไม่ยากมันไม่ยากด่านนี้เอาจริง เดี๋ยวเดี๋ยวกูสอนเทคนิค step by step เลยนะ
<laughs> มึงถ้าพลาดมันไป หมดเลยนะเว้ย กู
ไม่เป็นไรเราวิ่งตามคนส่วนมากไง
ไม่ได้เหี้ย
คน มาด้วยเหรอ
มันไม่ได้เล่นปกติไอ้สัส
เออมึงเปิดโปรแกรมมึงเปิดโปรแกรมแป๊บนึงแป๊บนึง
เออวิ่งตาม มึงเปิดโปรแกรมอะไรโปรแกรม hack เหรอ
ส้มแตงโม
ส้มส้มแอปเปิลส้มแอปเปิล
แอปเปิลเหี้ยไม่มีแอปเปิลไอ้สัสส้มกับแตงโม
ตาม
แตงโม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 ลูกโตวันวาด
ใคร ใครมันพลาดก็แย่แล้วอันเนี้ย
ส้ม
เฮ้ยแตงโมแตงโมนี้แตงโมนี้แตงโมนี้
แตงโมอันนี้อันนี้อันนี้
กูอยู่ตรงกลางกูอยู่ตรงกลาง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูเคลียร์ที่ให้กูเคลียร์ที่ให้กูเคลียร์ที่ให้ โอเคโอเค
เชอร์รี่ส้ม
เชอร์รี่ส้ม
แอปเปิลเชอร์รี่ส้มแอปเปิลเชอร์รี่ส้ม
เชอร์รี่ส้มแอปเปิล
เออกูจำไม่ได้กูจำไม่ได้เบนซ์อย่า
แตงโม
โอเคกูลอกไอ้เบนซ์กูลอกไอ้เบนซ์กู
หลอกกูนะ
แอปเปิลเชอร์รี่ส้มแตงโมแอปเปิลกูจำได้กูจำได้
ลอกไอ้เบนซ์ โอเคโอเคโอเค
กูจำได้กูจำได้ตามกู
มึงรีบวิ่งไปเลยนะเพราะกูไม่ได้มองละ
โอเค
อันนี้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 
อันไหน กูแตกหมด
ไม่แตกอันนี้
โอเคโอเคก็อ่านไว้ก่อนก็อ่านไว้
อุ้ยเหี้ย สัตว์หมอกูเกือบแตกแล้วไอ้เหี้ยเลย
โอเค
นี่
กูกูแฮกเชื่อปะ
อาอุ่นกับเชอรี่อยู่ใกล้กัน
กู กูอยู่กูอยู่กูอยู่กู
เว้ย อันนี้อันนี้อันนี้
กูกูอยู่กูอยู่กู
อันนี้อันนี้
อยู่กูกูแฮกกูแฮก
โอ้
ไอ้เหี้ยเอาพวกมึงทำอะไรกันนะ
ยโอ้ยไปไม่ถึง
ได้
กู
จานเจ กูบอกเลยว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วไอสัตว์เพื่อนเราเอาหัวหม่งลงไปในน้ำ
เออแย่ แย่แหละแย่แหละ
<laughs> สองคน
ไอ้มาตีมึงมายูดูยูได้
มีคนดันกูมาคนมีคนดันกู
มึงต้องคิดมึงต้องคิดดึงเอาไว้สิคิดดึงเอาไว้ก่อน
จานเจ
เออ
เหลือแค่มึงกับกูแล้วตอนนี้
เห็นแล้วอ่ะ
โอ้
เฮ้ยด่านนี้
ด่านป้าบเซียน
ด่านนี้มันปรับมานะเว้ยมันยากกว่าเดิมนะเว้ย
อาจารย์เจมึงอ่ะชอบไม่ผ่านด่านนี้มึงเอาหน่อย
เอ้ย คนเราอ่ะมันจะมีพลังแฝงตอนแข่งมึงรู้ป่ะเขาเรียกว่าเข้าโหมดเข้าเข้าโหมด
เหรอวะ
เพย์ออฟ
จริงอ่ะ
เข้าโหมด เพย์ออฟ
จริงดิ
ใช่แล้ว
แต่ว่าเหลือเราแค่สองคนแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าไปกลัวดิเบน ตายก็เกิดใหม่แค่นั้นเองเกมเนี่ยไม่ยากโอ้โหชนกูกระเด็นกระดอนกระเด้งกระจายไป รอใจเย็นใจเย็นครับเราต้องเล่นแบบใจเย็นครับผมเกมเนี่ย เล่นแบบใจเย็นครับผมใจเย็น เราผ่านตรงนี้ไปได้คือเราชิลแล้วนะเอาจริงๆแบบเนี้ย
มันแบ่งตัวยังไงวะน่ะ
มันเป็นแบบแอปแซกเพื่อน โอ้ยอย่าชนดิเฮ้ย
ทำไม เดี๋ยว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 
ต้องเข้าที่หนึ่งครับ
เฮ้ยกูว่าด่านห้องเนี้ยคนไม่ค่อยเท่า
ถ้าเข้าที่หนึ่งจะได้ตังค์
มา
ไหร่
เยอะขึ้น
ตีมาตีมาตีมาตี กูแย่ละ โอ้ มันชนกู ทำไมต้องชนกันด้วยเนี่ยอย่าชนกันสิ ซาร่า
เฮ้ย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 
อย่าชนกันกูขอร้องอย่าชนกู
เจ๊ น้ำเหนียวมาแล้วน้ำเหนียวมาแล้วน้ำเหนียวมาแล้ว
อย่าชนอย่าชนระยองได้แต่อย่าชน น้ำเหนียวมาแล้ว
วู้กูเข้าที่หนึ่ง
เขาเข้าเขาเรียกว่าเข้าโหมด เพย์ออฟ เพื่อนเข้าใจปะ เข้าโหมดเพย์ออฟเข้าโหมด
จันเจมึงทำเพี้ยอะไรอยู่เนี่ยเดี๋ยวมึงก็ตกรอบบอก
มึงช้าเกิน
เข้าโหมด เพย์ออฟ เข้าโหมด เพย์ออฟ
เพย์ออฟเพี้ยอะไรครับมึงตกรอบหรอก
นี่มึงกระโดดมึงกระโดดมึงกระโดดขึ้นอันนี้มึงกระโดดขึ้นตรงนี้เลย
มึงให้กูเล่นท่ายากเกินไปเพื่อนรัก
เอาเอา
จันเจมึงทำอะไรเนี่ย
ไอ้เจ๊
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเบมกันอย่าเบมกันอย่าเบมกัน เขาเรียกว่าเข้าโหมด เพย์ออฟ เข้าโหมด เพย์ออฟ
อุ้ยเกือบ
อ่านั่นแน่อะไรอะไรกูทำให้เด็กมันโลกเล่น
กูว่านะแม่งตกตรงนี้แหละจานเจมึงเชื่อกูปะ
กระโดดเลยมึงมึงกระโดดตรงตรงมุมเห็นป่ะมึงกระโดดไปเลยมึงกระโดดลัดไปเลย
โอ้มึงอยากกูเล่นยากโพดมึงท่ายากโพด อันนั้น
เรียบร้อยเอ้ย
แน่
จานเจ มึงเห็นไอ้มึงเห็นไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกอซิลล่าปะข้างหน้า
back step back
มัน
มึงอะ
มันจะผลักมึงนะ
ไอเด็กเวนไอเด็กเวนอย่า
เรียบร้อย
เป็นไงเบนนี่ใคร
มึงเข้ามึงเข้าช้าเกิน
นี่จานเจผู้ที่ทำได้ดี
เติมเจ็ด
<laughs> เฮ้ยพวกคุณอย่าพูดคำหยาบสิเด็กๆดูผมเยอะ
อ๋อโอเคโอเคขอโทษพี่
น้องๆครับผมต้องขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับพอดีเพื่อนผมแบบว่า นะมันคำหยาบกันนะ <laughs> เฮ้ยสวัสดีอีฟลอยที่น่ารักของพี่เจครับ
โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
ฟอร์บอล
จานเจ จานเจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นกองหน้าให้เฮ้ย
จานเจ
มึงอย่าแมนนะรอบเนี้ย
กูจะเซฟอย่างสุดความสามารถมึงต้องทำประตูรัวๆโอเคนะ
เฮ้ยมันมีอะไรอุ่นๆด้วยวะ
เจอกัน
เจอกันเจอกันเจอกัน
ดูดิมันปรับใหม่กูอย่างงงเลย
กูอยู่ข้างหลัง
มันงงมากไหมเพื่อน
จานเจ ทำประตู ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำให้ฟังเฮ้ย
มึงโดดไปไหนเอ้า ไอ้สัตว์จานเจเอ้ยสวย จานเจไป
อ้าไปก่อนลูกหนึ่งเอาเว้ย
มึงโดดลมทำไม
มึงไม่ต้องกระโดด
มันมันวะ
จานเจไอ้สัตว์
มึงกดมึงกดอันมึงมึงกดกระโดดมึงกดมงเฉยๆก็พอ
คนมันวะ นี่ไง ลูกหนึ่งแล้วอะครับผมไม่อยากพูดเยอะลูกหนึ่งไปแล้วอาจารย์เจ
ไปอีกลูกไปอีกลูกไปอีกลูกกูส่งไปแล้วกูส่งไปแล้ว
เฮ้ย
ไปจานเจไป
ไปดิไปดิอาจารย์เจทำไปแต้มหนึ่งแล้วครับ
ดูรับพี่
เออสวยสวย
เฮ้ยเฮ้ยโทรเกมไอ้พวกนี้โทรเฮ้ยเพื่อนโอ้ what did you do that man what did you do that what did you do that
ไปอีกลูกไปอีกลูกส่งไปแล้วส่งไปแล้วไปอีกลูกแล้ว
เอ้าทำไมตัวกูล่มอ่ะเฮ้ยโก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 
เฮ้ย ไอ้เจมึงกัน
จานเจมึงกันไว้มึงกันไว้
โก ไอ้เบน
กันไว้
กันกันลูกซ้ายกันลูกซ้าย
ไอ้เบนไอ้เบนโกไอ้เบนไอ้เบน
จานเจ
ไอ้เบน ไอ้เบนเบน
ได้อยู่กูได้อยู่
เอาออกมา
มึงอย่าบังมึงอย่าบัง
ใส่มาใส่มาศูนย์สองศูนย์
เออ
สองศูนย์สอง
สวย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 
ไปไปไปมึงเอาไปมึงเอาไป
เออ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 ให้กูมากูมาหลุดเดียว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 อ้า
เออไปไปไป ไปอีกลูกไปอีกลูกกูส่งไปแล้วกูส่งไปแล้วอีกลูกนึงไป
สามศูนย์ ให้มันมา ให้มันมาเฮ้ยสวยสวยสวยหลุดเดียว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 
เฮ้ยสี่ศูนย์แล้วอ่ะ
สี่ลูกสี่ลูกกูทำสี่กูทำสี่แต้ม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 แล้ว
เอ้ยไปอีกลูกไปอีกลูกไปอีกลูก สวยสวยสวย
ส่งกลางส่งกลางตัดกลางตัดกลางตัดกลางสวยสวยตัดกลางมา
ไปอีกลูกแล้วไปอีกลูกเฮ้ยไอ้ยี่จะทำอะไรอะไอ้สัตว์
เออเขาเรียกว่ายิงเช็ดแป้น ยิงเช็ดแป้น เออ
เอ้า
หลุดเดียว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 
ไอ้หมามันยิงมันยิงเข้าประตูตัวเองทำไมวะ
ไอ้เชี่ยทำอะไรผมบังวะ
ให้
ไอ้
ไอ้ชิ้นนี้มันเล่นไม่เป็นไอ้ดูดิไอ้เชี่ยมันทำเชี่ยอะไรเนี่ย
ได้อยู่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 
อยู่น้ำอยู่น้ำอยู่น้ำอยู่
เอออีกลูกหนึ่งโอ้โหจานเจเขาเรียกว่าอิสเลียวว่ะ
เออสวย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 ไปอีกลูกไปอีกลูก
เฮ้ยผมคือกองหน้าที่เก่งที่สุดในจักรวาลมาเวลว่ะ เออมาดิ
มึงเคมเหรอมันมันเมื่อกี้มันโอนโกมึงเคมเหรอ
มาหลุดเดียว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 
ไปอีกลูกไปอีกลูก
หลุดเดียว มาดิมาดิมาดิ เออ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 
ไปอีกลูกหนึ่ง
สวยแบ๊บสวยสวยมันต้องจากสั้นโอ้โห
เอออีกลูกหนึ่งโอ้โห
โอ้โห
เจ็ดหนึ่งไอ้สัตว์นี่บอลปฐมหรือเปล่า
โอ้ รถแรกแจกแถมรถแรกแจกแถมน้องๆอะไร
จานเจ มันชิงมันชิงเกมชิงห่างแน่นอนคือไม่มึง
มึงต้อง
ใช่เหรอ
ก็กูอ่ะใครก็ได้
เออฮะ
คือโอกาสห้าสิบห้าสิบ
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูคอยดึงให้
มึงอย่าให้สองตัวเฮี้ยนั่นได้ไปนะโอเคปะ
โอ้โหสี่ตัวโอ้โหได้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  กูจะไปฝากหางไว้กับไอ้เบนซ์น้องๆน้องๆเอาเว้ยแชมป์หนึ่งเว้ยเอาเว้ย
ไม่ต้องฝากไว้กูกูไปย่อก่อนเดี๋ยวกูมาเจอกัน
ยังยังใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็น
เอ้าเชี่ย
เฮ้ย คว้ามงคว้ามง
ไอ้สัตว์
ไอ้เจ
กูดึงเลยนะตอนต้นตอนต้นอ่ะ
ไม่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 วิ่งดีกว่า
โอเคโอเคโอเคได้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 
วิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่าไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงวิ่งดีกว่า วิ่ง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 
เดี๋ยวเราจะได้ไม่ทับอะไรกัน
เอ้ยข้างหน้าไม่มีเอ้ยตรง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 เส้นชัยไม่มีไม่มีนี่ ไม่มีไม่มีคอนไม่มีคอนไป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 ตั้งใจไป
โอเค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  ไปไปเดี๋ยวกูกูขวากูขวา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 
ออกหัวเหรอ
ขวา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 
มึงไม่ซ้ายอ่ะมึงอยู่ใกล้ซ้ายอ่ะ
โอเคกูไปทางซ้ายก็ได้ไงก็แล้วแต่ใจ
โอ้ยจานเจ
เออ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็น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 
ไอ้ขาวไอ้ขาวข้างหน้าไอ้ขาวข้างหน้า
ไอ้ขาวข้างหน้ามันมันไปไปไวเกิน
มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่โหลสุดเลย
กูอยู่ข้างหลังกูหลังท้าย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 
เฮ้ยมันโดนลูกบอลโดนลูกบอล
กูนำกูนำ
โอเคโอเคโอเคเบนไปเบนไปเบนไป
ไอ้ขาวมึงเอาโอ๊ย
โอ้ย จะเจ กูชน
ไอ้เหี้ยกูโดน
กูก็ชนไอ้สัส
ทันทันเบนเบนทันเบนเบนทันเบนเบนทันเบน
ดึงเจดึงเจดึงเจดึงไว้
เบนทัน เบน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 
เจดึงไว้
เบนเบน มาดิเจ็บกูดึงเป็นไง กูดึงหางแทบขาดอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยฝั่งเราเป็นฝ่ายชนะอย่างนั้นเหรอ
คิวซีพาทีนาโลกคิวซีพาทีนาโลกคอมีคอมีคิวซีพาทีนาโลก
เราเราต้อง อันนี้ว่า
เออแล้วกูต้องแคปหรือแคปไว้คนเดียวพอ
แปด
ไม่ไม่กูหนึ่งสองสี่ห้าหนึ่งสองสี่ห้า
โอ้โห
โอ้เชี่ยด่านนี้มีสิทธิ์ตกนะเนี่ยเกมแรกอะ
โอ้ยอะไรอะไรเบนเบน
พยายามพยายามอย่าอย่านำพยายามรอรอคนอื่นไปแล้วค่อยไปดีกว่า
เราต้องแบบรอลอกกันบ้านอ่ะ
อ่าได้เลย
ใช่ใช่เพราะว่าเราไปก่อนแล้วเราโดดชนมันจะไม่ค่อยดี
กูเห็นอนาคตแบบเพื่อน
ได้
เกมนี้มึงเคยโดนเหยียบปะล่ะ
ตามกูมา
ประตูประตูสุดท้ายประตูกลางนะประตูสุดท้ายประตูกลางนะ
ตาม
ทำไมอ่ะทำไม
ทุกครั้งเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันมีวิธีดูอยู่แต่เดี๋ยวบอกตอนนี้มันจะงง
โอเคประตูสุดท้ายประตูกลาง
ประตูสุดท้ายประตูกลางเผื่อใครแบบนำหน้าไปอ่ะ
โอเคโอเคเฮ้ยอยู่หน้ากูอยู่หน้ามามาตี้
ได้เลยได้เลย
ไม่ดีว่ะกูอยู่หลังๆดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวกูวิ่งตัดกัน
ใช่ใช่ด่านนี้ด่านนี้อยู่หน้าอยู่หน้ามันไม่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 ค่อยดีเท่าไหร่
พัดเลยเพื่อนเรียกกูดิ
โอเคเล่นแบบ e-sport เล่นแบบ e-sport เล่นแบบ e-sport โอเค
เนี่ยไอสัตว์แบบนี้แหละ
ไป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 ไอ้นี่กดดึงไอ้ไอ้ไอ้นี่กดดึงค้างไว้เลยแปลกๆละ
<laughs>
กดดึงค้างไว้เลยโซโหปะเนี่ย
อุ้ยเฮียตัวกูอ่อนล้าและอ่อนแรง
ไปไปไปเราเล่นเหมือนกับว่าเราซ้อมครับผมเราเล่นเหมือนเราซ้อมอะ
เฮ้ยมันข้างหน้าไปไวอย่างวะข้างหน้าข้างหน้าไปไว
ไปพวกเราลุยกันเลยพวกเราลุยกันเลยด้านซ้ายมือเคลียร์
ข้างหน้าไปข้างหน้าไปไวเกิน
กูตรงยาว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 เฮ้ยไอ้นี่โอ้โหไอ้นี่ไอ้นี่เฮ้ยเฮ้ย
มันมีวิธีดูมันมีวิธีดูมันมีวิธีดู
อย่าเหยียบอย่าเหยียบกูอย่าเหยียบกูเออเออ
โอ้ยกูตกกูตกกูตกแน่กูตกแน่ด่านนี้กูตกแน่
เออ โอ้ย หน้า มาตี้มึงจะตกง่ายโพส ไอ้เบนเข้าก่อนกูนิดนึงว่ะ
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วแปดแล้วสิบสองแล้วสิบหกแล้วเร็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 วไปไปกูตัด
โอเค โอเค เพื่อนรักกูเร็ว
แตกปะน่ะ มีใครแตกปะ
ไม่มีไม่มีฉันผ่าน
อ๋อโอเค
โอเค
มาตี้ มาตี้เพื่อนรักกูยังอยู่ปะเนี่ย
แต่มา เข้าประมาณยี่สิบกว่า
อยู่อยู่อยู่
โอเคโอเคยืนครบยืนครบ
เฮ้ยแต่พวกนี้แม่งไปกันโคตรเร็วเลย
มันมีแต่พวก
เออไอคนไอคน
มันมีวิธีดูเว้ยไอ้สามสาม
ไก่กุ๊กกรูปไงเรา
สามแถวหลังมันมีมันมีวิธีดู
ไอคนแรกอ่ะ ไอคนแรกมันแบบมันคือมันวิ่งชนถูกหมดเลยนะระวังนะ
ก็มันก็สามสามแถวหลังอะมันมีวิธีดู
โอเคโอเค มันมีวิธีดูมันมีวิธีดี
นอกจากมันจะแฮก
เอาระดับต่อไปคือ
เอีย
ขอบคุณนะครับหนึ่งร้อยสิบคนจาก
โอ้ยโหลดนานเกิน
คุณแดงเจอเกอร์
ไอ้สัตว์เลยหลุดอีกปะเนี่ย
เอาด่านน้ำเหนียวเลยจะได้ตัดคนเยอะๆหน่อย
เออแล้วรอบสามก็ชิงเลยป่ะ
น้ำเหนียวอะไรวะ
นี่ไง
นี่ไง
เฮ้ย
<laughs> ทำไมมึงอยากได้จังเลยวะด่านน่ะ
<laughs>
อยากได้เกินด่านเนี่ย
หมอ
เหนียวหนืดเหนียวหนืด
หมอมึงค่อยๆไปนะหมอ ไม่ต้องรีบ
ค่อยๆไปใจเย็น
ค่อยๆไป
ใจเย็นนะได้เลยเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆกระดึบกระดึบไปแล้วกันนะ
เอาจริงๆด่านที่ไรใจกูไม่ค่อยดีเหมือนกัน
โอ้โหกูอยู่หลังสุดเลยสัตว์เอ้ย
เฮ้ยกูนำหน้ามาเดี๋ยวกูเข้าเอง
ใจกูไม่ค่อยดีนะเล่นด่านน่ะ
ไปแล้ว
โอ้ย มันอะไรกันนักกันหนาวะ โอ้ยอย่าอย่าชนกู
อุ้ยเฮีย
เฮ้ย
สิโอ้ยอย่าชนกู
โอ้ กูแตก
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมาป่าไอ้สัส
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมัน อย่าชนมั่วดิ โอ้โหแย่แล้วอู้แม่งเอ้ยกูโดนชนกูขยับไม่ได้เลยว่ะเพื่อน
เอ๊ะเจ๊มึงใจเย็น
กูตายแล้วกูตายแล้ว
มึงใจเย็น เอามึงได้เหรอ
คือกูกูโดนเบียดแบบกูขยับไม่ได้เลยอ่ะ
เออโดนเบียดอ่ะ
โอ้โหอย่างแย่เลยอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
มาร์ตี้มึงอยู่ไหนวะเฮ้ยมาร์ตี้แม่งอันดับหนึ่งของจักรวาล
เอ้ากูทำตรงคอนี้ไม่เป็น
ก็มึงก็อย่าไปฝืนชะตาฟ้าลิขิต
เออเออเออ
ฝากด้วย
ไอ้เบนอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เบนโดนขวางว่ะอยู่ตรงไม้สีเหลืองๆ
ไอ้เหี้ยนี้จะเข้าที่หนึ่งก่อนกูเหรอ
มึงเข้าที่หนึ่งก่อนไอ้ไอ้ไอ้ก๊อฟมึงเข้าที่หนึ่ง
เออ
ไอ้เหี้ย
ก่อน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยก๊อฟก๊อฟตกข้างบนไอ้เหี้ย
ถามจริง
เออ กูพูดจริง
มึงเล่นกูเกินมึงเล่นกูเกินกูโดนกูโดน
ไอ้เบน มึงเล่นขี้ไป
กูโดนคอนโยเนียทุบเลย
คอนโยเนียวะ
เดี๋ยวกูแบกเอง
ไอ้ เข้าคนเดียวอ่ะ
ไอ้ไอ้เหี้ยนั้นจะเข้าก่อนกูคือต้องรีบ
เฮ้ยพวกนี้มันไม่เล่นมึงดูดิพวกนี้มันไม่เล่น
ไม่เยอะ
มึงดูไอ้พวกนี้ดิ
ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ทีมแข่งแน่เลย มันคัดคนออกเว้ยมันคัดคนออกเว้ย
เออ
คัดคนออกว่ะ เอาว่ะเอาว่ะคัดคนออกเหรอ เฮ้ยเข้าสองคนอยู่เลยอ่ะดูดิ นี่เขากะเล่นรอบชิงเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
เนี่ยไอ้ไอ้กางเกงชมพูกับไอ้ไอ้ไอ้ชุดชุดออกกำลังกายมันมามันมันมาด้วยกัน
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
ไม่ได้เป็นทีมแข่งมั้งกว้างเอาเฮ้ยเกือบตกเกือบตกไอ้สัตว์
นี่ไงทีมแข่งยังไงทีมแข่ง
โอ้
เกือบตก
ยังไง
ยเกือบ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 
เอาไปแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยไข่แต่
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
ไป
อุ้ยมันช้ำจัดเลยดูดิ
นี่ไงไปอีกหนึ่งนี่ไงไปอีกหนึ่ง ไงไปอีกหนึ่งบอกไปหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเรียบร้อย
เอาเหลือสองคน
เหี้ยกูกูไม่น่ารีบ
ไอ้หนึ่งหนึ่ง
ทีมแข่ง
ไอ้เป็นหนึ่งหนึ่ง
เชีย
ไอ้หนึ่งหนึ่ง
โอ้ยทีมแข่งไปหมดเลย
เมื่อกี้กูเข้านะกูสองลุมหนึ่ง
ทีมแข่งมึงไปหมดเลยอ่ะเพื่อน
ไอ้
สองลุมหนึ่งเลย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยลืมมึงมึงแย่งหางกูจะสู้กูจะยังไงเนี่ยจานจี
ก็ก็แย่งหางให้ได้ดิก็ต้องรอให้เราเราเราได้หางอ่ะ
ก็ดูมึงก็ดูนี่
เฮ้ยสู้ให้ได้นะเว้ยเดี๋ยวพวกเราเชียร์เชียร์ด้วยเพื่อป้ายไฟ
มึงอย่ากดดันกู
<laughs> มีแค่เองแบกพวกเรา
เอ้ยไอ้เหี้ย
เออ
แล้วเพื่อน
ไม่ใช่แค่ไม่ได้แย่งหางไอ้สัตว์
เออ เออเอาหน่อยเอาหน่อยเอา
เอาดีเอาดี
เฮ้ย
หน่อย
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
มึงอย่ากดดันมึงอย่ากดดันกูเอาให้นี่แหละพวกมึงอย่ากดดันกู
เอาหน่อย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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่กดดัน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 
เป็นกูกูไฟแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยเราให้สมาธิเบนซ์ไว้เราเราเล่นเงียบๆไว้ โอ้โห
มึงว่ามันจะจับกูว่าไว้ไอ้เหี้ย
ไม่น่าหรอกมั้ง เล่นใครเล่นมันเล่นใครเล่นมัน วัดที่ step by step เรายังห่างกันหลาย step หนึ่ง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  นี่เบนซ์มาหาไอ้นี่วะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมุมมองนี่แบบบางทีเหมือนเหมือนมุมมองมันจะตกนะ
มันปิงมันปิง
อืม แต่เกมจับหางนี่ก็ปิงอยู่นะกูว่า เฮ้ย
เฮ้ยอ้า
อุ้ยมันลดไม่ได้ยังไงวะนะ เมื่อกี้เหมือนมันโดนแล้วอะ เอาไว้เอาไว้ สวยสวยสวย เฮ้ย
เฮ้ย
อืมไอชิ้นนี่เหนียวจัดว่ะ
กูกดกระโดดไม่ติดไอ้เหี้ยปุ่มกระโดดไม่ค่อยดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาหน่อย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 
ถ้ากูอยู่ด้วยกูช่วยจับมันแล้ว
กูก็เหมือนกัน
ไอ้หมาตี้มึงตกรอบได้ไงวะไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยนั้นจะเข้าที่หนึ่งก่อนกูไงกูก็เลยแบบรีบไปทางลัดเลย
แล้วมันแล้วแล้วมันไม่เข้าเหรอแล้วมันไปไหนอ่ะมันก็ตกเหมือนกันเหรอ
คือไอ้ด่าน
ดูแม่ง
คือไอ้ด่านเมื่อกี้แม่งกูไม่เคยตายแบบตายเองอ่ะกูโดนแต่เพื่อนฆ่า
จะเอาคะแนนเกินกูว่าเข้าไปรอบชิงก็พอแล้วมั้ง
อืม
อุ้ย กระโดดไม่ติดไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ปุ่มกระโดดกูไม่ค่อยดีอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เปลี่ยนจอยดิวะ
ไม่มี
เฮ้ยมันล้มมันล้ม
เย็ดเค step by step ว่ะ โอ้ my god
ถ้าเป็นมึงจะทำไงวะ
เป็นกูเหรอกูก็เปิดโปรบินดิวะรออะไร
เป็นกูเหรอ
เออ
ถามแม่งแล้ว
ไอโปรที่มึงซื้อมาเก้าสิบเก้าดอลลาร์อ่ะ
ทำไมในภาพกูเห็นโดนตีก่อนแล้วค่อยกระโดดวะโดนโดนไม้ตีก่อนแล้วค่อยกระโดดปิงเหรออ๋อเฮีย
กูเหมือนกัน
ปิงปิงปิง
เบนกระโดดไปแล้ว
เออ
มันโลกแล้ววะไอ้สีแดง
มันโลกมันโลกมันโลก โอ้โหที่นี่เอาเรื่องอยู่เนี่ยเฮ้ยทำไปเล่นปะ อือหือ
อย่ามาชนกูไอ้สัตว์
อือหือ อือหือ อือหือโอ้โหไอ้ที่อย่างเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยกูกูล้มอะไรอ่ะ กูล้มได้ไงอ่ะ
ไปชนกับมันเปล่าปิงไปชนกับมันอะไอ้เหี้ย
ฮะ กูล้มอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยจะได้สองแชมป์ติด
กูล้มอะไรอ่ะ
มันเปิดโปรมันเปิดโปรมันเปิดโปร
ไม่เมื่อกี้กูล้มได้ไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร